บ่ กำลังงามๆจ้ะ เอาใบไม้ปกไว้ จ้ะ กำลังงามค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ นี่ รถพี่น้องกำลังงามๆจ้า นี่เพิ่นก็ว่าเห็ดนางรมคือกันจ้า แต่ว่าแม่เลื่อนบ่เอาดอกนี่ นะพี่น้องค่ะ งามๆจ้า งามๆ งามๆจ้า